สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับแอป Tmall นะครับผมแอปที่สามารถทำกำไรโดยที่เรา ไม่ต้อง ใช้เงิน ไปซื้อ แพ็กเกจอะไรอะไรเพื่อที่จะลงทุนนะครับผม แอปนี้ดียังไงครับผมดีตรงที่ว่า สมมุติเรา มีเงิน 1,000 บาทเนาะ เราฝากเงินเข้ามาเพื่อที่จะ ลงทุนหรือทำกำไร นะครับ จะว่าไปมันก็คล้ายๆหุ้นนะครับ นะพอเราลงมาอย่างนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ ยอดเงินที่เรา ฝากเข้ามา 1,000 ก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ คือจำนวนเงินในบัญชี ในที่นี้ เราจะไม่เสียไปไหนครับมันก็จะอยู่ในนี้ แล้วก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับเพิ่มได้ยังไง เพิ่มได้ตรงนี้ครับด้านล่างนะครับ ตรงนิ้วชี้ กด ปุ่มอะไรสักอย่างนะครับ พอเราเข้ามานะครับ 1,000 บาทของเราที่มีเนาะ เราก็มากดคำสั่งซื้ออัตโนมัติแบบนี้นะ มันก็จะมี สินค้าขึ้นมาอย่างนี้นะครับเนี่ยสินค้าขึ้นมาอย่างนี้ เรากดสั่งซื้อไป สั่งซื้อในที่นี้คือเราไม่ได้ซื้อจริงนะครับผม เหมือนเป็นการจำลองการซื้อสักอย่างนะครับ ที่แอปให้เราทำที่เว็บให้เราทำมา ถามว่าวันหนึ่งได้เท่าไหร่นะครับสมมุติ1,000นะ1,000ก็จะได้วันละ100นะครับ1,000แต่ถ้า100ก็จะได้วันละ10 บาท9 บาทอะไรเงี้ยนะครับ ดีไหมครับผมว่า ผมชอบเว็บนี้นะ ชอบตรงที่ เราไม่ต้องเอาเงิน เพื่อที่จะลงทุนก่อนเพื่อที่เราจะกว่าที่เราจะได้กำไรกว่าที่ทุนเราจะกลับคืนมา กว่าเราจะได้ทุนคืนมันนานนะครับแบบนั้น ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ส่วนตัวผมชอบแบบนี้มากกว่านะ คือ เนี่ยพูดง่ายๆผมลองนะนี่ผมลองมาแล้วนะคือผมลงทุนนะ100 บาท100 บาทนี่นะครับบันทึกการเติม ก็มีบันทึก100 บาทผมทำได้เท่าไหร่ละนี่ ตัวนี้ก็จะเป็น130 บาทแรกนะครับตัวนี้ก็จะเป็น110 บาท พวกนี้คือเข้าบัญชีธนาคารของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยคือกำไรเห็นแหละ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวแรกครับเนี่ย130คือผมฝากเข้ามา100แล้วใช่ไหม ผมฝาก100ฝาก100ฝาก100พอมันอยู่หน้านี้ ผมทำจนถึง 200 กว่าบาทนะ200 กว่าบาท ผมก็เลยถอนออก130นะวันแรก ช่วงแรกที่ทำ ถอนออก130จากนั้นที่เหลือ ผมก็ทำต่อ นะ ผมก็จะเหลือยอดเงินประมาณ100 กว่าบาทจากนั้นผมก็ทำเพิ่มมาอีกเป็น210 บาท210 บาท ผมจึงถอนออก110 บาทจากนั้นก็เหลือในบัญชี101ตอนนี้ผมทำมาถึง203 บาทแล้วแต่ผมยังไม่ถอน เพราะผมจะทำไปเรื่อยๆสมมุติ เรามี200อย่างนี้ผมจะประมาณให้ดูนะ วันหนึ่ง เนี่ยนะครับ ที่ทำไปวันนี้เนี่ยผมจะได้13 บาท นี่ ผมเพิ่มมา13 บาท ก่อนนั้นยอดเงินผมมีประมาณ180เท่าไหร่นี่แหละ187 187ประมาณนี้187 188นะครับ เราก็จะได้ ยอดเงินของเรา โดยที่เราไม่ต้อง ใช้เงินลงทุนนะครับ ถ้าใครสนใจ กดสมัครได้เลยครับ ผมแนะนำนะ นี่คือ ไม่ใช่ว่า อยากได้อะไรนะผมไม่ค่อยอยากได้อะไรหรอก แต่ก็อยากแนะนำไง สำหรับใครที่โดนแบบเว็บปิดเว็บโกงอะไรมาเยอะต้องใช้เงินลงทุนก่อนนะ ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ การลงทุนแบบมีความเสี่ยง ถามว่าเว็บนี้เสี่ยงไหม ถามว่าเสี่ยงไหมผมก็ว่าเสี่ยงนะครับ เสี่ยงนะครับ เสี่ยงที่มันจะปิดไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เว็บพวกนั้นก็เหมือนกันเสี่ยงตรงที่ว่าจะปิดไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่แตกต่างกันคือ ถ้าเราเอาเงินลงทุน 1,000 บาทสมมุตินะ ไปเปิดกับเว็บที่แบบว่าซื้อเราต้องซื้อการทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ถึงเราจะได้งานเพิ่ม วันเท่านั้นเท่านี้ แต่ตัวนี้คือ สมมุติเรามีทุน 1,000 นะเราไม่ต้องไปซื้องาน เราแค่เอาทุนตรงนั้น เข้ามากดสั่งซื้อ กับเว็บนี้ นะครับ กำไรก็จะเพิ่มขึ้นมานะ ถ้าเราทำปุ๊บแล้วเราทำเสร็จแล้ว นอกจากถอนออกเราก็ถอนนะครับ สบายใจนะครับผม วันใหม่อยากทำใหม่ ลงทุนนิดๆหน่อยๆ ก็เอาเข้ากลับเข้าไปใหม่ แล้วก็ไปปั่นต่อ แบบนี้ผมว่าน่าจะดีกว่านะครับ ก็มีอีกหลายเว็บนะที่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะลองก่อนแล้วกัน แล้วก็เอามา แชร์นะ มาแชร์มาให้ทุกคน ได้ใช้กัน นะครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมก็ ขอฝากแค่เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนใครที่กำลังลังเลอยู่ ก็เลือกเอาเองนะครับ ว่าจะ ใช้เงินนั้น ไปซื้องานทำหรือว่าจะใช้เงินนั้น มาต่อยอดเอากำไรจากตรงนี้ นะครับ คิดง่ายๆครับ ลงทุนกับไม่ลงทุน ลงทุนกับทำกำไรมันต่างกันนะครับผม โอเคครับ ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกด ติดตามไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ